นี่มันกน็ต้องถามเพื่อน,น้องเพื่อนเขาตีตัดสินใจให้ก็ได้หรอกพี่น้องเพราะว่าเชีย่ยเ้ยเท่เฮ้เฮ้ามานหักปีโชบมาเด็กนกเดือยน,น้องแดงนี่โซนสโกล้าครับเพื่อนเพราะว่ามันนจะเป็นก็นยังมีอยู่นะพี่น้องสมมติว่าเออน้องแดงเป็นเด็กกำพร้าแบบบูมิอ่ากูไรสีนั่นเดินแน่นยูคพี่น้นะองเนาะเพาะชิคก้าอยู่อันนี้แบบ ต้องถามยะาทาั้งสองกันสองฝ่ายต้องพังเืทั้งสฝ่ายว่าเออตกลงยดีกันบ่ใงถใช่ตังเอ,ง,เอ,อเงมาอยู่อ่าอยู่ไปไไคือฮอไเ้เวลาตะกหนึ่งซึ่งะอยู่ัจรจนกับบริยูว่าอยูหอยู่เลอย่ได้อ่าบริวา,ายอยู่ร้นมันต่างคนต่างมีหนทีจังเอยมุมมองแน่น่พูดแบอ่มันฉีนเนี้ยอันนันำเนาะมันสีนเนี้ยรีจอนเราก็เป็นคอบครัวของเราแลวันนี้ ทุกคำปันสุขคนสู้ชีวิตผ่านมอมระสุนทอมทับลงในใจเจอเรื่องรา้ายทำให้เหลือเรี่ยวแรงแต่หัวใจยังไม่แพ้ไม่เคยสิ้นแสงยังคงแกรง่งท่านทายสบายดีและสวัสดีครับพอแมพี่น้องเอ็ซีมือเพื่อนเบ์ทุกคนทุกทานนะครับนะ วอยสเป็น oh, พี่น้องฟังไทยฟังล่าเนาะหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูปตุ้กขำปันซุกพี่น้องมาพบมาเจอตุ้กำมาีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่ห้องคือเก่าทุ่มหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเมืนน่อนี้เนาะบบมีอียงพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กับโบเมนเรื่องสารุจนาพี่น้องเอ้ยเนาะตุ้กขำพามาเมิ่งมาชมคลิป เรื่องราวของน้องแดงน้อพี่น้องเอ๋ยกับเมจอนเนาะหลายคนก็นคือสีหูจักเป็นอยังทุกคําถึงว่าส่วนผมเมยพี่น้องออกมานางมาคุยและมาเบิง่งมาชมน้ำกันเพราะว่าบบาวเวียงไซน้องพี่น้องเราได้ไปอัปเดตและทุกครก็ติดตามแลากับเบิง่งแล้วก็คอยกำลังใจทีมงานหรือว่าบบาวเวียงไซอยู่เนาะแต่บังเอเนาะหรืยว่า เรื่องจริงเรือว่าจังใดบังเอิญบอ,อกกับบุหู้นะครับนะตรกครับยังพาเอซีมาเบิ่งกันเนาะคือบาเบงไซได้พิมหรือว่าได้เขียนหัวข้อว่าน้องแดงที่ผูกคอตายประชัชนพี่น้องอ้าวเนาะจะผูกคอเจ้าของตายพี่น้องนั่นแหละตรกครบเลยอย่าหู้และเป็นอย่างน่องแดงคือจะผูกคอตายนะครับนะและรายละเอียดตรงคำก็ยังบหุหูยังบอกได้เบิ่งเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันกับคลิปนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะน้องแดงเดงืผูข้อตายคืนมีเรื่องกุ้มใจอีกอย่างนาอพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปช้มคลิปน้ำกันก่อนไปเบิง่งก่อนไปช้มกะฝากเลยเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe กดเบิ่งโฆษณาให้ดูคำในพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้สิเป็นอย่างไรไปเบิ่งไปช้มน้ำกันนอ้องแดงเกิดอีกอย่างึ้นถึงเดผูข้อตายไป รูยพี่น้องเอ้เจ๊กโอเคพี่น้องเอลยตัดภาพมาเนาะก็เห็นเ่าเยียงกับเมจอนนั่งคุยกันปวดหัวอีกแล้วเมจอนน้องแดงพูดแบบนี้เป็นว่าเนาะพูดแบบใดเป็นจังใดไปชมคลิปเบิ่งคลิปกำกันกับตูวคำเลยพี่น้องเอลยเนาะแค่หนึ่งนย่าเนาะกินข้าวกินนั่นแต่ว่าน้องแดงเหมือนกับคนบอกกินคนบอกกิน เลยแต่เองกินกินกี่ใกี่แตงเอข้าวไอเินเลยกินข้าวบอบอกกินเมื่อแต่ชาวุบอกเมื่อแต่นี่ลเมื่อกินนี่เมื่อกินนีเียวยเนาะอืมนะใชกันนะผูกคอตายเด้อแปบบอกนองครั้งเด้ออย่งยี้คือย่อยเนี่ยูกคอตาย เด็ผ anyway, um, uh, sure. no. uh ูกป่ตายหาเชืผูกปอตายจะลูกลูกเต็งบอกบอกคนเจือเป็นยังไงผูกป่ตายจะจนำลูกแล้วสบายดีแมจอนอีกท่านึงสบายดีเห่อพีเนนนอ่าอมน่พี่น้องมันไงผานมาพี่น้องเหรอน้อนจวิ่งก็เลยเด็กามาหาทั้งอ่า คือโจติดก์เรื่องสิทธิของเงื่อนด้วยนโจดโทรไปโทรค่เจ้าจดโทรไปโทรเมนยงโทรหาหู้ข่าวเนาะโทรหาหู้ข่าวว่าน้องแดงกลับบ้านว่านาวว่านาเพื่อนเนาะจะเลยเขามาเยี่ยมพี่น้องเลยเนาะมาเยี่ยมทางนี้อีกหนึ่งนึ่งเนาะมีเขากินนั่นนะบ่สน้องแดงเมื่อนเกิผมบุกินเกิดขบุกินเลยเป็นยังขบุกิน กินไกินแตงหอยปเข่าเพื่นเมื่อกินเขากบอกินเมื่อแต่เช่หรือคุณบอกเมื่อแต่ที่นี่เมื่อกีนีเมื่อกีนนี้เราเียเนาะเมื่อกี้รันจะดูเปิดอตายเด้อแปบอกบอกฟัเด้อเหมือนยังเหือนยังคือย่อยใตผูกปลาตายงผูกปลาตายหาเงผูกปลาตายจ่าเลูกเต็งแบบบอกคนเจือ เป็นยังจะเหงียบปลูกมาตายจะจะน้ำลูกก็แล้วอืมว่าจักปลูกใจบอกปลูกใจอะไรปลุกใจอย่างนี้ปลุกใจน้ำลูกก็แล้วว่าแล้วน้องแดงน่าปลูกใจยัง่ยมันผลบอยกจู่นะตัวเผลบอยากมือบลบอยากมืออืมคอมเมนนะนั่นนะนี่เลย้องเมจอนเลยคือว่าการที่น้องแดงต้นเล่าสิเมื่อพุ่นกับเขากับเอ็ด ถือตองถือตามกฎระเบียบมันนงแดงนะคนมาจักยั้งบอ,อยง่ายครับหนึ่งมาคืออญา,าติเปินโทน้ำไห่เมืออ่อกะอะว่าตตนเอาเอาเราเมื่อเนี่ยเพิ่นลงเพิ่นเช่นลงับเบิรทุกอย่างในโทษนี้นมันยังเน่จะมุนแบบมีกลมพิดมันยังนี่คือว่านงแดงเราไปเห็ดพิดโบหรือว่าอันนั้นอันนี้นี่คือว่าทางบบอย์ยวนี่ทาง R. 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 เอาอาเพิ่นนี้เป็นคนหาปิชอช อ่าสมมุติว่านางแดงมาอยู่พี่อ่าสมมุติว่าเราตัดสินใจไล่แล้วนี่เราจะอ่ามาอยู่พี่อดีนี่จะต,ต้องต้องมีผู้ห้องหับนางแดงเนาะต้องมีผู้ห้องหับนางแดงหรือว่ามีคนเซ็นยืนยมอม่าให้ว่าเออนางแดงอยู่น้ำผู้นั้นผู้นี้บ่เนาะแต่ส่วนเรื่องครับอ่ากับเจ้าว่าอย่างไรซะเจ้านี่อ่า ไล่แต่เบิ้งในการมาโมก้าโมบให้เจ้าอีกเพราะว่ามันเป็นนั่นอันนั้นแล้วพี่น้องเลยน้อยถึงว่าเ้าสิบห้าแทงกันนี่ก็ไล่แต่เบิ้งถึงว่าชิมาโมกอันไทยไม่จนเช่นหักเช่นยังก็ดีนี้เพราะว่าทางญาติของไม่จนนี่กับโบเ็นดีเพราะว่าอมันได้ขาดกันไปพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเฮาโบนี่กันแต่ตะกี้พุ่นแต่อยู่ลำกันเล็กๆพุ่นนั่นสัญชีนั่นยุ่นไม่จนเนี่ย มันก็สิเม่นอยู่ตะกี้นะตอนนั้นสมุทรปราการนั่งแดงเสียปุ๊บนี่ซึ่งเจ้าอยู่ลากันเลยนะเนี่ยโมได้ใหญ่ชำรูโตเลยมันยังโมได้เห็ดใบใหญ่มันยังนี่ยมันอยู่ลากันมันขีนั้นสมมติว่าน้องแดงที่ลับมาอดี้นี่เขาก็ต้องปรึกษาทางญาติพี่น้องทางญาติพี่น้องเงินของน้องแดงเนี่ยก็คือทางเขาอันบอกอยู่วทางเขาอัน ป่าบุญเนาะท่านทรงกรรมทรงพายเราอยังไงครับเด็กก็ต้องโหเพ้าบ้านต้องถึงในบ้านก่อนฉี่ออกมาอันนี้นี่คือว่าท่านที่คิดว่าเรามานี่ยเรามาเล่นมาเล่นมาเล่นแต่เราอันบวอยากเมื่อเลยอยากอยู่เลยแบบมันแบบวางความแตกต่างกันนี่กะคือว่าใน่พี่น้องเลยตะกี้เขาก็เคยเตือนน้องเลงอยู่ให้เมื่อเล่นก่อนเนาะ าดอันนี้เมื่อแล้วแบบคืออย่างมาจัาหน่อยมันสีมุมมองของเอฟซีจัาหน่อยสิวร์ทั้งนั้นบอดีบอทั้งนี้บอดีบอเลยบอยากให้บ้ากันเออบวเวียงก็เคยโซนอยู่เด้เคยโซนอยู่ว่าบอยากให้บ้ากันเน่ยบวบไหบ้าเนี่ยนั่นเนี่ยนี่เนาะมันเป็นหันหมองามเลยคำฮาเว้ากันน่ะมันเป็นหันหมองามเลยกัมีแต่ว่าอ่าให้อันดงแดงนี่อยู่นั่มัน พอวัวยัวไปกอนนี่ยทาวาส่งแดงมาพี่จะบบนอยู่บนเช้าเพื่อนนี่มันกระเซียงอ่ครับเราไปอยู่โคกโครดู้เดียวเราแบบมันโมมีผู้รองดับเรานะหนึ่งมากอ่าในบ้านเพิ่์นก็ยังโมหามผงหมเนาะเดี๋ยวว่าเพิ่์นยังม่ได้เซ็นเด้วยน่ากันปกครองเนี่ยมีแดงพี่เนาะสมมุติว่าเอานางแดงมานี่มาอยู่เอามาอยู่แบบดื้อ ขมด่าแดงเราเป็นหันเป็นนี่ถือคนนั้นคิดบูดีกับเล่าเนาะต้องทำตรงพื้นน่นั่นในนี่มันขนาดเป็นห่วงกะถือแก่ที่เขาบอยู่าเป็นนั่นนั่นกะต้องต้องทำประบุญอีก่อนเทอะน,นึงีน,น้องเนาะเรา,า,า,ราืเ้อะจวเราหาเราบทติ่ผม็ได้คลิปราอยู่อืมเราเราโบเปยังมือกไปตกบัวกเนาะไปกาเทอกบัวเปียังเรากบาเทเรากลยมื่อแล้วมาแลบ แต่มาบอกอือเออคแล้วไงอะไรมียังเฮามีแต่คอยว่าคอยไปเพราะว่ามันนั้นนี่แหละคือว่านั่น,นเอง,ง,งเราคิดคิดทางแก่เละอยู่แล้วตอนนั้นนะ่ะอ่าที่วันว่าแม่อวแมวเฮาเขายอมแล้วพวกพวกพวกคนเลยดยอมแล้วแม่เฮ้ยว่ะเขาคิดทอดใจอยากตายว่ะหรือเปล่าเขาหลุยอมกับเจ้าอะไรแบงเขาหลุดคิดพทอดเลยดีว่ะอเาอ เขาอกแม่คิดทอด่อาพกนก็ได้อยู่ว่ะหนุยนล้แม่คิดอดตี้แม่ก็ม่เจาะเป้าเงินเงินเงินยวขอาวแม่งินแต่แสนนึ่งก็คือปัดเหมือนกันไม่้บอกแ่แม่ห้ยหายสิพันอาบบบมีเงินว่ะแม่จะหาหายสิพันธ์โดยเขาก็บอมีอือบวิดยังลกเงินเนมีบ๊มีกะคือว่านั่นมีแต่ว่า แต่น้องแดงนะอดเอาถมาอยู่แบบไรอยู่อยู่โดยที่อ่ะเพิ่นทางนั่นเพิ่นยังบม่ได้เช่นย,นยิยนย่งหงมันเป็นการเช่นไปเช่นมาได้ไอันี่เนี่ยนี่แหละตอนนั้นบัวเวียงบัวเผา,กาจากให้เห็ดอันเช่นผับผิดชอบเนี่ยนั่นในนี่น่ะบัวเวียงเคยเตือนแล้วตะกี้นะว่าบอยากเผาให้เผาให้ง่ายเมื่อสำนูครัวนะมีแต่ว่าแค่เมื่ออยู่เบื้องก้นอยู่ไรแต่จะอยู่แต่เรื่องเอื้อยเรื่องน้องนี่อยู่ใช่กะ ไพ้กับหักแพงคือเก่าในะพี่หนุ่มกันเนาะมีแต่ว่าเบิ่งกัน mm hmm. ยำเป็ดยำยำเจ็บยำเป็นเรนอุ่นจำเพียงเนาะอ่านะพี่หนุ่มนะ mm hmm. มันเป็นเรื่องที่เขอกมาอีกภาคนี่กันทันสีตินีนอะไรจำเพียงเนาะตัวเวียงคุยกับเอากับมาเราเมื่อกี้นะี้นาะพี่น้งนะ mm hmm. อนะนงกนะ็คือว่าในะพี่น้องเราก็อยากให้มีผู้เช่นฮับเนาะว่าเอานางแดงมาหนิให้มีผู้เช่นฮับชักเน้ เนีเป็นความเพลินเพินเ่นว่ากระเมงเพิ่นยุบมีผู้เชนฮับทักเนยแต่ซึ่งฉีดอยู่กับแมจอนนี่แจ้งน่อยอ่าญาติพี่น้องของน้องแดงนี่ขอยเชื่อเลยสมุดว่าอยู่กับเจ้าเ,เขาคิดอว่าเจ้านี่ที่ากได้เงินเขาจะคิดว่าเจ้านี่อยากได้เงินอันที่ว่าอยากได้ให้ในใน้อของน้องแดงทำมาอยู่กับเจ้า ชั้วเจ้ามันวิทยาวไม่จนเดี๋มันวิทย์โขกจากจุดนั่นแหละมีแต่ว่าเบิง้งคือเอาเบิง้งนะเนี่ยมีแต่ให้เบิง้งบางทีแล้วผ่านไปผ่านมานอะไเบิ้งแบบนี้แหละมามาหาห่อกะเบิ้งข่าวเบิ้งน้น่เบิ้งนั่นน่ะห้อยกินแต่ว่าสมมติว่าเขาสิเอานังแดงมาอยู่วันดีนี่มันจังหน่อยมันสิพิษเอื้อพิษน้องเพิ่นต้องถามเอื้อน้องเพิ่นเบิ้ดถ้าเอื้อนอ้อ,นองเพิ่นโมหับพี่เด้เจ้าจังหาปลาถ้าว่านังแดงนี่ไปทั้งใดงูหาใครแล้วใครกับพวกเขา ผู้หาผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้ก็บอกเอาแบบนี้นะเจ้าคือว่าหาเบิ้งได้เียจะอำนาจการปกครองอ่าเพิ่นจะสิมอบหน้าที่ให้เจ้านะอืมเพิ่นสิเป็นพี่น้องนี่น้องเนาะเป็นเช่นพี่เนี่ยที่ชุดเลยพี่น้องน้องแดงนี่มันงเยอะ่างเงี้ยอกเต็มหนึ่งตอนนั้นแต่ว่าเนี่ยเล็กน้อยอ่า ผมคิดอ่พผมจำมันบ่ได้นะพี่น้องๆแบบผมจำห่วยคือคนปกตมปมปิมันเป็นเด่นน้องแดงเป็นเด็กเด็กพิเศษตอนที่เปิดมาฮเานาะมาหา,ม,ม,หม,านะม,ม่จอนะอมือเล็กๆนีนะ่จะซื้อเลยนน้องใบจอนอะเลยเออมือีกนะจีบน่าร้องเชียวให้โชหาน้องแดงเด้อมึงคนไหลหันจังตรงขึณน เปินเฮ็ดให้ข้างนี้องบุญเพบุนเฮ็ดให้แน่ของฝูบุญทินาเพบุนเฮ็ดเป็ดให้อีกอืมแต่ชีดแล้พี่น้องขันย่าพอเฮ็ดให้แดงๆมึงเกือกว่าหได้เฮ็ดเนาะมาจา้าง,นนงเงี่ยงปันได้นะเหรียญเนาะพีินาแล้วเฮ็ดให้อีกปีนี้เฮ็ดแล้วกีนแล้วเฮ็ดแล้วเราพีิน,เนาเฮ็ดอีกเราบุญคุณเนาะเปินเฮ็ดให้แบบว่าให้พอเราอะไรยังกินข้าวจงข้าวเจ๊งนัพี่น้องเอ ก็ยังมีหักกระชอยเพิ่มโดช่วยกันนี่แน่เบื่งเพราะว่าทางเงินยากนั่นของนุ่งแดงนี่ก็นั่นกับผู้สีเบิ้งก็เพื่อมีแต่ทางประวุ้นพี่น้องผู้สีเบิ้งวันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับประวุ้นนะครับขวดจากน่อยมาใช้เป็นเงินการที่ว่าคือทางเงินยูทูบเบอร์คือเฮาหนี้น้องพี่น้องเนาะ คือว่าช่วยช่วยอยากให้น่องแดงนี่ไล่มีเฮือนหรือว่ายังเป็นของตนเองนะพี่น้องมันก็เลยนั้นส่งพังไปเรื่อยๆเนาะแต่เพิ่นเมื่อมือนี่เนาะเพิ่นเมือไพ่เมื่อชงเพิ่นมาเท่มาเท่โบมาเท่โบมือเอาเพิ่นเลยมือเอาเพิ่นกับเพิ่อนไงว่าเพิ่นอย่างมาเนาะเพิ่มอย่า เมื่อกะเมื่อกะก็กระเป้าเมื่อกค่อยแล้ววะเท่ฮะเมื่อก็บอกกับาแล้วว่ะอาว่านายลุงชีบอกให้แล้วเมื่อนักนักของคุณเมื่อเผาของคุณพอเมื่อเผาคุณพอแล้วนายลุงชีเลยเห็นของคุณแล้วก็ให้เมื่อว่เอาไปกิบบวิบุญลเมื่อได้ลูกเด้ออาต้งตุงก็น้ำตุ้งตุ้งบกเขาว่ะเลยแล้วบาเลยมื่อก็ไปโทาเขาเลยอืมเสงนแดงกบไโทษกับพื้น กับพื้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะสนใจว่าจะยู huh. uh ่ใจพี่มันเลยเหตุให้ทั้งนั้นอาทงนั้นเนาะเาวแดงว่าโทรมาบแม่เลยวคุยกันรููกว่ะเโทรมาตกบ่อีฮันจก่อนะอาเ้ยว่ะจิงกับดูนดิิกุลละตวกับเื่อบานี่มันก็เมื่อ แมวไว้ล่ากินขแมว่าเห้โาแม่กินข้อแล้วบะเว้กิน้า่จะรู้เป็นปริสิท์กรต๊อกไงฮคเกเ็กมเอคุณคเกาเพ่งมากคือว่าในการตีจะเอาลงแดงไปลงแดงมากนี่มันเ็บริเวณเรื่อง ของง่ายๆพี่น้่งเนาะเมื่อจํบเมื่อรคบีครอบทางเพื่อนคือเพื่อนว่านี่พี่น้องเมื่อโอบเ่าแกลงตาเนาะครอาบ้านมันยังทางบ้านเพื่อนเีกเนาะแต่ือว่าเก็ไรตเนาะในการเอ็ุาใบงง่ายในตอนนั้นคบบอะฮ้า่อนเอ่กนมื่วนี่าป่าในื่นเนาะไอ้แาวเทัพี่้านโดยบ้านไป้อยวัดนีเจ้าเราไปหาเจ้า ข้าวปัจจุบันเลยถามนี่แหละชาบ้านได้ดูเงินบอกจู้แต่เงียบมากแต่เครื่องเมื่อฝุ่นแล้วว่ะหอือเรากับผเป็นยังเราอยู่ใช้กันแล้วเนาะใช้กันแล้วเราอ่ะเขานันทีแล้วเขาโทรมาหาคอยสุดเราอ่ะดูาะว่าโอ้ยอยู่ทางพุ่นพ่อโทรหาเราเนาะดทางญาติเปินบอกดูเน้นคมเล่าอยู่อันนี้คือทางบ่อยู่วนี่เล่ากันไปแบบจันองแบบอืม นี่แหละพี่น้องจังว่ายจังไห้น้องแดงนี่ตัดสินใจให้คักคัดวันนี้ทาเหตุแบบนี้นั่นมันเป็นการผิดพลาดเนี่ยจังวายจากเมื่อนั่นเหมือนเมื่อแล้วมันนี่วาอ,อยู่วาไรวายคำอยู่พุ่นเนื้อสีนั่นนี่แด้เป็นอย่างหเหว่าเรื่องแบบทางนั่นทางนี่มันมเป็นนั่นมองงามต้องให้เข้าใจทางนั้นทางญาติทางนั่นน้ำเขาเข้าใจที่หลอกผู้พี่ถ้าผู้ใดผู้ชักนิสัยของน้องแดงนี่ คุณนี่ผายโบนั่นเพราะว่าเราบทจักยังคดีเด้พี่นุ้ยเจ้หน่อยจิตายเป็นแบบว่าบุมีผู้เดียวแนได้ได้หนุ่มแองนี่ออืมนี่มาเวียงกับพอได้โทษนั่นคนนี้เนาะทางนั่นเป็นก็ดีอยู่เป็นเกิช่วยเบิ่งช่วยยังช่วยกันเอาเสียงจะนั่นโบได้ แรงๆเราใจเย็นๆเฮ็ดหยังตัดสินใจให้คักแน่มันก็มาจนปีมึงได้ล้างใจตัวว่าถ้ากดนึงอีกโหมมันครับจ๋านั้นคือ <coughs> <coughs> เราเห็นยังบุป็นแะไร,ปรไปอยู่ใช้มันยาเป็นยังแสดงบุป็นสักอย่างนี่ไปอยู่ใช้มันเนี้ยหรือว่าทางทีมงานหรือว่ายูทูบเบอร์นี่เพิ่นนั่นช่วยได้แบบซ้ำที่ว่าเพิ่นช่วยให้ได้หรือว่าที่ช่วยแบบฟอบปับหล่ดดนี่มันเป็นไปไม,นไม่ได้ลุ่มเป็จชน ว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับหลักผู้ใหญ่เลยพอามเขาช่วยแบบว่าเออเห้น้องแดงมามาอยู่เพื่อนปุ๊บไม่มีคนขุเหตุเทือนเหตุภาพคนนี่มันเป็นไปเมื่อไรเลยพี่หนุ่มเป็นไปเมื่อไรเธอญาติเป็นกัเป็นห่วงเนี่ยบอกว่าย่างว่าน้องแดงมาเนี่ยเบบี้ช่วอยู่เลยนะอยู่อยู่อยู่หันนะอยู่เพื่อนรักเองนะ ต้องทำตรงคืนเนาะทางตาบเห็นเนาะคุณคินยากเมื่อวานนี่คุณเห็นพากันไปมุงบ่เอออือไปมุงบ่ปล่อยคืนบ่เราบุญใหญ่โตบ่เร้ากุตุ้ยป่านะผมก็ได้ทำบ่เออปล่อยขึ้นเออเราได้ดินกุญยุ่มคืนนี่เนาะ หากนกมือเช้านี่เนาะหากนกมือมือนี่เนาะโดยงากมือมือนี่ฝ่ามือมีแต่เมื่อวานนี่แหละเวียงเมื่อไรเข้ามานี่นะเพื่นอนเมื่อก่อนนี่ยมันอยู่แต่เมื่อวานนี่ิ่งคิดอยู่มันคิดว่าเขาไม่จอดนอกไปพูนแต่เพื่อ,อนชาร์ทพูนกับบ,าบ,บา่าวโบยบ่าวที่ทามเคยเห็นในคลิปเนาะโดย เออนี่มันกน็ต้องถามเพื่อนน้องเพื่อนเขาสีตัดสินใจให้ขาได้หรอกพี่น้องเพราะว่าสชี่ยเชีห้เข้ามาหนัหบปีโชบมาเรื่องน้องแดงนี่โซลโซล้าครับเพื่อนเพราะว่ามันเป็นจะเป็นก็นยังมีอยู่นะพี่น้องสมมุติว่าเออน้องแดงเป็นเด็กกำพร้าแบบบูมิงอ่ากูไรสีนั่นเรื่อยแม่นยูคพี่น้องเนาะฮอกชิกล้าอยู่อันนี้แบบ เราต้องถามยะทางสองกัมสอง่ายต้องพังมืดทั้งสองพายว่าเออตกลงอย่าดีกนันบ่ใครชาชันั่งเองมาอยู่ออยู่ไปคือเฮาได้เกี่ตะกับซึ่งจะอยู่นั่นเป็นจนกับบริวารใหญ่อยู่เลยอ่าบริวารใหญ่อยู่ร้อนมันต่างคนต่างมีหน้าที่จังน่อยมุมมองเน้นนะพูดแบบอ่ามันฉีกเนี่ยะนะพี่น้าะมันฉีกเนี่ยพอมีจอนเราก็เป็นครอบครัวของเราเลยวันนี้ ตามทีอันนั้นจากหน่วยมุมมองแค่นี้ซีเพิ่นยังว่ะเป็นโยนกับมาน้องแดงมาที่ต้องลดพ้น f ซีนี่งชิมองเม็นโยนว่าเป็นคนอยากไล่กันที่ดินไห้นาแต่ก็สมบัตินองแดงแหละเนาะบ่อยง่ายมุมเวนว่านั่นหรอกพายุก็พายาแบบซ้ำหรอกอันไปอันเป็นอันภาระของทุกคนอะไรบ่อยง่ายใช่ป่ะโดนชเนาะพี่เนาะเพราะว่า น้องแดงน่าเห็นอยังโมเป็นถ้าเราอยู่แต่โตเล่ากันถ้าเราอยู่เพื่อนผู้เดียวเล่าหนิทำมีผู้บอกเราจจงเห็นเป็นเนาะต้งมีผู้บอกต้องมีผู้บอกผู้สอนน่าทึ่ง้ลยโอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เพราที่เขาใจเรื่องเล่าเนาะพี่น้องน้องแดงก็อยากมามาเล่นน้ำทั้งนี้แบบดากมาเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันกับ่ใชเระแสยังไงนะพี่น้องเอ๋ยเนาะมันผ่านจุดนั้นมาเบิดเล่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ มีแต่ว่าเอาสำหรับคลิปนี้ตัวคำกับเชได้ขอตัวจบอำลาพระจักรพเม่พี่น้องไปนะครับนะจากในก็ขอขอบุญขอบุณเอฟซีมือเพื่อนบทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมแลวกดติดตามแล็บอกกดข้ามโฆษณาให้ก็บมูนิธคนในหลายพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ตัวคำคือจะขอตัวอำลาพระจักรพเม่พี่น้องไปจะได้นอนพักผ่อนบ้านในพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็เอาเป็นกำลังใจให้คือเก้าพี่น้องเลยเนาะเรือนแดงมันก็ผ่านไปแล้ว ทุกคำคือสิ่เดียวกันคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ